สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ Mazda cx ห้า นะครับ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ สวิตช์หน้าสวิตช์หลังนะครับผม ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ซี เอ็กซ์ ห้า ปี สิบสอง ถึงปี สิบเจ็ด นะฮะ คันนี้พร้อมเซ็นเซอร์เท้านะฮะ พร้อมเซ็นเซอร์เท้านะครับ รีโมทเดิมบังคับได้นะครับ สวิตช์หน้าหลังได้นะครับ ปลดล็อกสามครั้งนะครับโดยประมาณฮะ รีโมทได้นะครับ สวิตช์เดิม สวิตช์ใหม่ได้หมดนะครับ รีโมทคอนโทรลได้ สวิตช์เดิม ฝาท้ายใช้งานได้นะครับ มีสวิตช์ด้านหลังเพิ่มเติมให้นะฮะ แล้วก็สวิตช์ด้านหน้าเพิ่มเติมให้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ สวัสดีครับ